นี่ทำ overnight oat กัน อันนี้ข้าวโอ๊ต อันนี้โยเกิร์ต อันนี้เม็ดเจียหรือว่าเม็ดแมงลักก็ได้ ถั่ว แล้วก็นม นมจืด นมโอ๊ตก็ได้ อันนี้กราโนล่า ขั้นตอนแรกเลยใส่อันนี้ก่อน ใส่ข้าวโอ๊ต 2 ช้อนโต๊ะ เนาะ สอง ข้าวโอ๊ต 2 ช้อน เฮาก็สิใส่โยเกิร์ตบาดนี้ เฮาสิเฮ็ด overnight oat สิเป็นตากินบ่วะ เจ้าว่า ใส่โยเกิร์ต โยเกิร์ตหนึ่ง โยเกิร์ตเสร็จแล้วใส่นมทีนี้ นม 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 ถ้ามีนมโอ๊ตก็ใส่นมโอ๊ต
แม่นแล้ว
ไม่เป็นไร สาหร่าย ใส่ลงไป ใส่นมแล้วแล้ว ใส่อันนี้ เม็ดแมงลัก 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 1 ช้อนชา เขาว่า มันก็จะอืด มื้ออื่นมันจะอืด ใส่นี่พอ ถั่ว ใส่ถั่วนำนี่ค่ะ ใส่มื้ออื่น ถั่วใส่มื้ออื่น ถั่วกับกราโนล่ากับกล้วยกับสตรอเบอรี่จั่งใส่มื้ออื่น เฮาก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากัน เป็นแบบนี้ เห็นบ่ เป็นประมาณนี้ มันคน คนให้เข้ากันแล้วเฮาเอาไปแช่ตู้เย็น เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาเบิ่งกัน นี่เป็นแล้วเนี่ยมันก็สิเด้งๆแนวนี้ เราก็เติมผลไม้ลงไป แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลหรือกล้วยก็ได้ ไผมีหยังก็ใส่ ถั่ว ถั่วเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่กราโนล่า คือเหี่ย มา แล้วก็เรียบร้อยแล้ว กราโนล่าของเรา ว่าไม่ใช่ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว Overnight Oat แล้ว Overnight Oat เราก็พร้อมทานแล้วค่ะ